สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวจริงเที่ยวจังพาทุกท่านมาเที่ยวที่ร้าน Finmill Cafe and Restaurant
ตอนแรกไม่ขึ้นน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ลงในโปรตีนครับ หลอดหลอดมันจะแตกง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า หมายถึงว่าเวลานี้นะครับให้รู้ว่าของเราสวัสดีครับร้าน Finmill Cafe ครับร้านเราเนี่ยครับมีเครื่องดื่มและอาหารเครื่องดื่มมากมายไว้บริการลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟครับชาครับชาเย็นชาร้อนชาผลไม้รวมไปถึงน้ำผลไม้สดเช่นน้ำมะพร้าวน้ำหอมหรือว่าอัญชันมะนาวสดครับวัตถุดิบของเราส่วนใหญ่จะใช้เป็นของสดนะครับ รวมไปถึงว่าขั้นตอนการทำของเราเนี่ยเวลาลูกค้าอาหารเนี่ยครับเราจะมี tag ตัวนี้ครับเอาไว้ให้ลูกค้าว่าลูกค้าเขาสามารถเลือกนั่งตามที่ที่เขาต้องการได้เลยนะครับแล้วก็พอเมื่อเครื่องดื่มเสร็จเนี่ยเครื่องตัวนี้จะสั่นครับลูกค้าก็สามารถขึ้นมารับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่เขาสั่งได้ จุดเด่นของร้านเราครับร้านเรามีแนวคิดว่าเราจะใช้วัตถุดิบที่มันย่อยสลายได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้วตัวฝาแล้วก็ตัวหลอดครับคือเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกๆคนเนี่ยร่วมกันคนละไม้คนละมือในการลดขยะให้โลกได้เนี่ยโลกเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับเมนูที่เป็น signature ของทางร้านเลยก็จะเป็นตัว Finmill Signature ครับเขาจะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตราดลงบนน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสวนที่เขาเลี้ยงแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้คือจะขายดีมาก
ค่ะ อันนี้ก็ทราบมาจากเพจของทางร้านนะคะ ที่โฆษณาลงใน Facebook ค่ะ นี่เลยกาแฟ signature ของร้านนะคะ ตัว อเมริกาโน่แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวค่ะ แล้วก็มีพวกเฟรนช์ฟรายไก่ค่ะ อาหารทานเล่นค่ะ
ลูกค้าขอให้ส่งของวันที่ สอง
อร่อยมากเลยค่ะ
ผมต้องเดินเข้า สวัสดีครับอันนี้ได้เมนูครบหรือยังครับ อ๋อโอเคอาหารรอสักครู่นะครับเราทำตามบิลเนาะเราแป๊บนึงครับไอ้ตรงนี้เรามีปลั๊กไฟนี่ใช้ชาร์จแบตได้เต็มที่เลยนะครับผมเดี๋ยวอะไรแจ้งน้องได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับ เจ้าของร้าน Finmill Cafe ครับสำหรับท่านที่ต้องการสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีอาหาร มีกาแฟกินในราคาที่สบายกระเป๋านะครับ ก็ขอเรียนเชิญมาที่ Finmill Cafe ครับ ร้านเราอยู่ตรงเส้นเลียบคลองห้าฝั่งคลองห้าตะวันออกนะครับ เลยจากหออัครศิลปินมาประมาณ สอง กิโลเมตรครับ ก็ร้านเรานะครับมีเมนูอาหารของหวานของคาวและเครื่องดื่มหลากหลายไว้บริการลูกค้านะครับสำหรับเมนูที่แนะนำและอยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมากินก็คือเมนู Finmill Signature ครับ เป็นน้ำกาแฟผสมกับน้ำมะพร้าวออร์แกนิกที่เป็นน้ำมะพร้าวที่เขาเลี้ยงแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีการ add syrup เลยเพิ่มเติมจะเป็นความหวานจากธรรมชาติของน้ำมะพร้าวเขาเลยครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็คือพาบุตรหลานมาเที่ยวเล่นได้ เราจะมีเรือมีกิจกรรมให้ท่านได้ทำร่วมกับครอบครัวนะครับร้านเราจะเปิดบริการทุกวันจะปิดทุกวันจันทร์ครับ เปิดเวลา แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นครับผมมาเที่ยวมาอุดหนุนที่ร้านเรานะครับขอให้ทุกท่านสบายใจได้เลยครับว่าท่านจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น packaging ของร้านเราไม่ว่าจะเป็นแก้วฝาหลอดหรือถุงพลาสติก เราจะใช้ในแบบย่อยสลายได้หมดเลยนะครับเราเชื่อว่าการที่ทุกคนเนี่ยร่วมมือกันคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยเราจะสามารถสร้างโลกที่สวยงามและน่าอยู่ได้มากขึ้นแน่นอนครับท่านที่มาเดินทางมาไม่ถูกก็สามารถติดตามได้ในหน้าเพจ Finmill Cafe and Restaurant ได้นะครับเราจะมีการใส่ลิงก์ Google Map เอาไว้แล้วนะครับหรือสะดวกโทรมาติดต่อก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาทานมาชมมาเที่ยวได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเที่ยวจริงเที่ยวจัง